มองตาเวลาฉันคุยกับเธอได้โปรด ไม่เอาหน้าก็โตแล้วงอนกันแบบนี้ได้โปรด ขอนะ ขอทีได้โปรดบอกฉัน มีเรื่องอะไรก็พูดมา ทุกครั้งเธอไม่เคยเป็นแบบนี้ ฉันอยากจะถามมากไปก็คงจะไม่ดี แต่ก็อยากรับรู้ รู้นะเรื่องที่ไม่ดี แต่ว่าเธอ แอบเก็บอะไรไว้ข้างใน เพราะเธอน่ะดู down down ดูดูดู down down จากที่เคยดูดี ดูดีดีมันไม่ดี เพราะเธอน่ะดู down
ครับ สวัสดีครับ
หนึ่งหนึ่งสองสาม
ครับ สวัสดีครับท่านครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่โรงพยาบาลโกลเด้นเจียสนะครับกรุงเทพมหานครนะครับ ผมได้พาน้องๆสามท่านนะครับ มาจากเชียงม่วน มาจากดอกคำใต้ แล้วก็มาจากบ้านตั้มนะครับ ผมพาน้องสาม สาม สามคนนะครับ สามท่านนะฮะมารายงานตัวเพื่อเข้ารับการฝึกวิชาชีพผู้ช่วยการพยาบาลด้านการดูแลผู้สูงอายุ รุ่นที่ สิบห้า นะครับ ตามโครงการส่งน้องเรียนผู้ช่วยพยาบาล ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้นะครับ เป็นรุ่นที่ สิบห้า แล้วนะ ซึ่งโครงการนี้นะครับ เป็นโครงการที่ต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย สี่สิบเจ็ด แล้วนะครับ ตอนนี้ก็นับจำนวนเยาวชนที่ผ่านโครงการนี้ก็ สองร้อย กว่าท่านทีเดียวนะครับ แล้วก็รุ่นนี้ สามท่านนี้เป็นรุ่นที่ สิบห้า นะฮะ เข้ามารายงานตัววันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ พวกผมเดินทางมาจากจังหวัดพะเยาเมื่อเย็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด นะฮะ เดินทางตั้งแต่ หนึ่งทุ่มนะครับ แล้วก็มาถึงนี่เช้านะครับ เวลา เจ็ดนาฬิกา นะครับ วันนี้นะครับ กิจกรรมวันนี้นะครับ ผมจะได้ส่งมอบตัวน้องๆทั้งสามท่านนะครับ เข้าสู่ อ้อมกอดของโรงพยาบาลโกลเด้นเจีย เพื่อที่จะอบรม ฝึกวิชาชีพให้น้องๆมีทักษะ งานทางด้านการ บริการการดูแลผู้สูงอายุนะครับ เป็นงานพยาบาลนะฮะ หลักสูตร หก เดือน ฝึกประสบการณ์อีก สิบสอง เดือนนะฮะ หลังจากนั้นน้องๆก็จะสามารถ ประกอบอาชีพ มีการมีงานทำ มีรายได้ที่แน่นอน และที่สำคัญก็คือมีเป็นอาชีพที่มีเกียรติ มีศักดิ์ศรีในสังคม มีอาชีพมั่นคงนะฮะ น้องสามารถพึ่งตนเองได้ และก็สามารถที่จะช่วยเหลือครอบครัวได้ที่บ้านอีกด้วยนะครับ ช่วงเช้าจะเป็นการปฐมนิเทศ แล้วก็การ บรรยายสรุปนะครับปฐมนิเทศจากโรงพยาบาลทีมงานของแพทย์พยาบาลของโรงพยาบาลโกลเด้นเยียส์นะครับ หลังจากนั้นน้องๆก็จะ รายงานตัว และก็จะ เข้าหอพักแล้วก็จับจ่ายซื้อของใช้ส่วนตัวที่จำเป็น และโครงการนี้ก็จะเริ่มเรียนน้องๆสามก็จะเริ่มเรียนตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นไป นะครับ ผมพาท่านไปชมบรรยากาศของการมอบตัวและก็การปฐมนิเทศกันดีกว่านะครับ เชิญครับ
ระหว่างโรงพยาบาลโกลเด้นเยียและพัฒนาการจังหวัดพะเยานะคะ ซึ่งตัวอาจารย์เองก็ชื่ออาจารย์นันทิชานิเทศเสร็จก็จะเป็นการเก็บของเข้าหอพัก แล้วก็ตามด้วยรับประทานข้าวนะคะ เราจะมีข้าวหมูซานค่ะ ต่อมานะคะประวัติก็เราจะแนะนำให้รู้จักกับประวัติผู้บริหารนะคะท่านงานให้กับมหาวิทยาลัยต่างๆมากมายเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพ
ก็น้องนักศึกษาใหม่นะครับ ผมชาวลิตนะครับ ที่จริงเนี่ยต้องขอบอกเลยว่าของรัฐและก็เอกชนนะครับ ในศูนย์ทันตกรรม คืองานด้านการแพทย์ทั้งหมดเนี่ยต้องการน้องๆที่จบหลักสูตรที่เป็นพื้น น้องๆสามารถเข้าไปทำงานได้ ศูนย์กายภาพบำบัด น้องๆที่มาเรียนเนี่ยเดี๋ยวก็จะได้เห็นเครื่องไม้เครื่องมือมารู้ว่าน้องๆมาเรียนหลักสูตรนี้เนี่ย น้องๆจะจบไปแล้วมีงานทำแน่นอน นะครับ ฉะนั้น ขอให้ไปตั้งใจเรียนจบไปน้องๆก็จะ น้องๆเนี่ยสบาย
วันนี้เรามาสามคน เราจะอยู่ครบ สิบแปด เดือนกันทั้งสามคนไหมเอ่ย วันนี้สัปดาห์หนึ่งแล้วนะครึ่งนานไหมคะ ถ้าเทียบกับที่เราเรียนที่ผ่านมา ไม่นานใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็ขอให้ก็ระหว่างการเรียนนะคะ ก็ขอให้พวกเราตั้งใจเรียน เข้าเรียนให้ครบนะคะ ถ้าเรา ค่ะไปคาบต่อคาบเนี่ย เวลาเราไปของจริงเนี่ย เดี๋ยวเราจะงงนะคะ จริง ไม่สบายจริงๆ หรือมีธุระด่วนฉุกเฉินจริงๆ ก็สามารถลาได้นะคะ เราจะไม่เข้าใจเนื้อหานะคะ ทีนี้เอ่อ
ผู้จัดการนะครับท่านชาวลิตนะครับแล้วก็ทางคณะอาจารย์ทุกท่านนะครับแล้วก็น้องๆสามคนนะครับ ท่านยิ้มสู้นะครับหนึ่งระยะ ก็ไม่นานนะครับสิบแปดเดือนเท่านั้นเองนะครับ จบนะฮะเพราะฉะนั้นต้องต้องฝาก ทั้งสามท่านด้วยนะครับว่าการมาครั้งนี้เรามาฝึกอบรม เพราะฉะนั้นนี่ ผมขอฝากเรื่องความอดทนนะครับความอดทน นะครับ ต้องเอาให้จบให้ได้นะต้องตั้งใจตอนแรกเลยนะครับ นะฮะเมื่อมาแล้วก้าวเท้าออกมาจากบ้านนะครับ ทางคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองฝากความหวังไว้กับเรานะฮะ ถ้าเรากลับไปมือเปล่า เราไม่ได้
สวัสดีเจ้า เจ้าชื่อนางหนูพินบ้านสะเจ้า เอ่อ มาจากเชียงม่วนเจ้า อยู่บ้านเลขที่ สิบห้า หมู่แปด ตำบลสะ อำเภอเชียงม่วน จังหวัดพะเยาเจ้า
เจ้า น้องจื่อปทุมวรรณ เมืองมูล ชื่อเล่นชื่อแวน อยู่บ้านเลขที่สิบสามหมู่เจ็ดตำบลบ้านถ้ำ อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยาเจ้า
สวัสดีเจ้า น้องจื่อสุพิตางามสม ชื่อเล่นชื่อน้องแหวน อยู่บ้านเลขที่สองสิบหก ตำบลบ้านตั้ม อำเภอเมือง จังหวัดพะเยาเจ้า
ครับผมในนามของพี่น้องชาวจังหวัดพะเยานะครับ พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดพะเยาทุกคนนะฮะขอกราบขอบพระคุณ ทางท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลโกลเด้นเยียร์ทาง แพทย์หญิงวสุธิดาเลขตานันท์ทางท่านชวลิตเลขตานันท์และก็ทีมงานแพทย์พยาบาลคณะกรรมการบริหารทุกๆท่านนะครับจากโรงเรียนปัญญารักษ์การบริบาลและก็โรงพยาบาลทีมงานของโรงพยาบาลโกลเด้นเยียร์ทุกท่านเลยครับที่เอื้อเฟื้อและก็ให้ความเมตตา ต่อเยาวชนของจังหวัดพะเยา อย่างดีเสมอมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มาจนถึงปีนี้นะฮะทางผมก็ขอเป็นตัวแทนของพี่น้องชาวจังหวัดพะเยาแล้วก็เยาวชนทุกๆคนที่ผ่านหลักสูตรแล้วก็เยาวชนของน้องๆที่จะมีโอกาสเข้ามาสู่ ความเมตตากรุณาของโรงพยาบาลนะครับก็ขอขอบคุณไว้ณที่นี้นะครับขอบคุณครับ
ครับ